แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อผมพิเศษมูลสาครับ
ครับ
อืม
อ๋อมูลสานี่คือเป็นญาติกับวุฒิ
บ้าน อ่า
อ่าใช่จำได้แล้ว
เป็นหน้าเขา
ครับเป็นน้าน้าของวุฒิก็คุณลุงขวัญเชษฐ์ก็คือเป็นญาติกัน
พี่ชาย
พี่ชายกันเลยอ๋อโอเคครับ ก็วันนี้ผมเดินทางไปที่สวนทุเรียนชำบอนแล้วกลับมาพอดีเห็นมีการตัดต้นเตรียมทำพันธุ์อะไรกันก็เลยแวะพูดคุย เอ่อเป็นยังไงครับกับกับเอ่อ ที่ไร่มันสำปะหลังที่นี่ ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดูแลเป็นพิเศษครับ
อะไรนะฮอร์โมนอะไรนะเนี่ย
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งใช่ไหมใช่นะครับ
ครับ
ก็เป็นที่น่าพอใจไหมกับผลงาน
กะยังมันต้องรอดูตอนเก็บเกี่ยวอ่ะเพราะว่าตอนนี้
เอ่อเบื้องเบื้องต้นจากต้นไม้กับใบของเขาเนี่ยเป็นที่น่าพอใจไหม
อ่าพอใจครับ
พอใจตอนนี้ก็เหลือรอดูในเรื่องของหัว
ครับ
ครับคาดว่าจะเก็บเกี่ยวประมาณวันไหนครับหัวเนี่ย
เออก็คือว่าน่าจะ ไม่ต้นต้นปีหน้าหรือว่าเออเดือนธันวาอะไรกลางๆเดือนนี้แล้วมั้ง
อ๋อก็ไม่นานนี้
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดจะเก็บเกี่ยวยังไงเดี๋ยวขอเข้ามาดูได้ด้วยไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะครับเออใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมานี่กับกับอะไรบ้างหรือเริ่มใช้กับมันมาอย่างเดียว
อ่าเพิ่งใช้กับมันครับ
อ๋อ เอ่อแรงเหตุจูงใจหรือว่าสิ่งที่อยากใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่มาจากใครครับ
ไอ้สื่อเกตก็ไม่รู้ซื้อจริงเขาอ่ะ
อ๋อเกตเขาก็ทำมันเหมือนกันทำข้าวโพดเหมือนกัน
อ่า ครับ
ก็คือเป็นคนรู้จักกัน
ครับเขาแนะนำเอาเขาเอาไปซีดที่ไร่ข้างๆก็ลองใส่ดู
อ๋อ ครับ และเห็นผลผลิตเขาไหมครับตอนที่เขาเก็บเกี่ยว
อ้าวก็เห็นแล้วครับเพราะว่าผมไปรับจ้างลากเขา
อ๋อก็เลยได้สัมผัสเองเลย
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุจูงใจว่าเอามาลงใช้กับของตัวเอง
อยากอยาก อ่าอยากเอามาลอง
ครับ ประมาณเดือนธันวาเนาะ
ครับเดี๋ยวยังไงเก็บเกี่ยวเดี๋ยวผมจะแจ้งไป
แจ้งอบอกกับเกตก็ได้หรือ
เจ๊ อ่า บอกเกตก่อน
อ่าบอกเกตก็ได้
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนเวลาทำงานเพราะช่วงนี้เห็นโอ้โหทำงานกันอย่างขมักเขม้น
เนี่ย
ขอบคุณนะครับสำหรับเอ่อผมทีมงานของท่านกร Sukkasem เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่ตอนเก็บเกี่ยว
อ๋อ ครับ
มาชื่นชมผลงานด้วยกัน
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
ไปดูหัวคือเบลอแตก
โอ้โห
แตก
อ๋อเห็นเห็นแล้วเหรอครับ
นั่น
แตกนอกดูดิดูดินนี่
น้ำซ้อไว้
โอ้อันอันนี้อันนี้คือคุณพี่ที่มามาร่วมงานที่นี่ผมเพิ่งรู้จักครั้งแรกนะครับ
ดูดินแตก ครับ
ก็เมื่อกี้พี่พูดว่าไปดูสิหัวเบลเลอร์แต่นี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นนะ
เบลอ
<laughs> ได้ยินจากที่พี่พูดอันนี้ก็ทีมงานอ่าพักผมเข้าใจแดดแรงมากพักพักพักก่อน
อ่า
ครับ
ต้องเย็นเย็นก่อน
ได้ครับ
อ่า
แล้วแล้วทีมพี่ทั้งหมดเนี่ยวันเก็บวันเก็บเกี่ยวมากันอีกไหมครับเนี่ย
มา
อ๋อมา
จะมานี่แถวๆนี้ล่ะ
อืม
คุณพี่ก็เป็นคนที่นี่ใช่ไหมครับ
มันแก่งครับ
อ๋อเป็นคนบ้านแก่งอ๋อคนบ้านเดียวกับทางดรกร Sukkasem
อ่า
อ่า
รู้จักกัน
รู้จักกันด้วยโอเคครับ ก็
เป็นเพื่อนทั้งหมอนี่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 เพื่อนนี้
นั่น
เอาละครับ
ดรกรเหรอ
ดรกร อาร์ ดี สองห้าหนึ่งคือดรกรเป็นผู้คิดค้นวิจัยนะครับแล้วก็ได้มาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกร ก็เดี๋ยววันเก็บเกี่ยวผมขออนุญาตมาถ่ายทำหน่อยนะครับ
ได้เลย
ครับผม
เลอแน่
เบลเลอร์แน่ครับครับ ครับขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับ อ่าอันนี้อันนี้คือรู้จักดรกรเลยใช่ไหมครับ
รู้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนนักเรียนด้วยกัน
อ๋อ เรียนด้วยกันด้วยอ๋อครับผม แล้วแล้วเคยเอ่อใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งยังไง
ยังยังยังไม่เคยใช่
ยังแต่เคยได้ยินมาแล้ว
เคยเคยได้ยิน
ได้ยิน ได้ยินมาในทิศทางไหนบ้างครับ
ก็ในทางที่ที่ว่าแตะกอนเอ
คืออะไร
เดี๋ยวซื้ออะไรวะ
เฮ้ยที่จะมองพุทธหลัง
เป็นพี่น้องไอ้ไปยุก็ดรก่อนนะ
ครับ
คนหมูสีนะ
ครับ
ซื้ออะไรเว้ยเดี๋ยว
คุณนิดเหรอ
ไม่ใช่สีดำจะมองเขานะที่คุดที่หลังคนเลยเขา
ชื่อ
ถ้าเข่าคมอ่ะ
อืมจำชื่อไม่ได้ว่าเขา
ไอ้
อ๋อ
เป็นคนหมูสีอะ
อ๋อแล้วคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ลืมชื่อ
ชื่อไพลี
ไพลีตัว
ไพลีสาขา
ไพลีศักดิ์
สาไพลีสาขานามสกุล
อ๋อไพลีนามสาขานามสกุลสาขาคุณที่ชื่อไพลีโอเคครับ
อ่า
อ๋อแต่วันนี้ถ้าถ้าเกิดว่าได้มาเก็บเกี่ยวเขาก็จะมาด้วยเหมือนกัน
ตะล่อมตะล่อม
มา
มา
ก็มาด้วยกันนั่นนี่
เนี่ย
อ๋
เพราะว่าเป็นลูกจ้างเขา
อ
ตะล่อมเคยใช้หัวเลย
ครับครับ ผมก็จะมาถ่ายทำเพราะว่า
อ่า
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ยสร้างผลงานกับ สินค้าเกษตรมาอย่าง เรียกว่ามากมายหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงผมจะมาเก็บเกี่ยวถ่ายทำขอพูดคุยอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เกงทำตะเกงเยอะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ทีนี้ผมทำตัวตรงกับพาลี ที่บอกคนบอกเยอะ
ไม่รู้
บอกผมผมจะสูงไม่เลยแต่แต่
ที่เห็นอยู่ครับเป็นภาพของ มันสำปะหลังนะครับในสวนของคุณสุวรรณานะครับ ซึ่งสวนนี้นะครับ ก็เรามีการเคยมาพูดคุยกันที่หน้าสวนนะครับว่า เอ่อเห็น ใบดูสีสัน แปลกสะดุดตานะครับ มีความสดใสมีความสมบูรณ์มากกว่าในละแวกใกล้เคียงนะครับก็เลยได้พบพูดคุยกับท่านเจ้าของสวนคือคุณสุวรรณา ก็ปรากฏว่า คุยไปคุยมาก็ใช้ สารที่ไม่เป็นเคมี ไม่มีสารอันตราย นะครับ คุยไปอีกเบื้องลึก ก็ถึงได้รู้ว่า ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับในการดูแลนะครับสวนที่นี่นะครับ ไร่นะครับไร่มันสำปะหลัง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เตรียมจะเก็บเกี่ยวนะครับ นะครับ ก็มีการตัดต้นไปเพื่อทำพันธุ์ วันนี้เองคือไม่ได้มีการนัดกันกับท่าน คุณเจ้าของสวนนะครับเจ้าของไร่ก็เลยไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้เจอตัวไหมแต่ เราก็เลยถือโอกาสบันทึกนะครับ การเตรียมตัวการเก็บเกี่ยว นี่ครับพันธุ์มันที่เขา เตรียมตัดแล้วเตรียมเอาไว้นะครับตัดเอาไว้ ก็คือ ชาวไร่มันแถวนี้เห็น คุณภาพของมันสำปะหลังของคุณสุวรรณาเนี่ย ก็เลยมานะครับติดต่อในเรื่องของขอพันธุ์ไปปลูกกันนะครับ นี่นะฮะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือ เตรียมทำการตัด เก็บกิ่งเกี่ยวมันนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เจอเจ้าของสวนเจ้าของไร่นี้นะครับ แต่เดี๋ยวก็ ช่วงวันเก็บเกี่ยวน่าจะได้พูดคุยกันว่า ผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราบันทึกภาพ ตรงนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่จะ เป็นการยืนยันว่า สวนนี้นะครับเป็นสวนที่เราได้พูดคุยกันเมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วนะครับ เอาไม่ถึงเดือนดีน่าจะประมาณสองอาทิตย์ สองสามอาทิตย์ประมาณนั้นนะครับ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี